สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกหนุ่มกันค่ะ น้ำพริกหนุ่มกับปลาซาบะทอดกรอบนะคะ ก่อนอื่นปิ๊กก็ขอกราบขอบคุณทุกท่าน คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมและเป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันไปนานๆนะคะ ช่อง Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นี้ก็จะนำเสนออาหารแบบง่ายๆนะคะ อาหารบ้านๆ ที่ปิ๊กทำกินเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้เลิศหรูอะไรนักหนา แต่ก็อยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ น้ำพริกหนุ่มกับปลาซาบะทอดกรอบค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกดติดตามรับชมให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ
สูตรทอดปลาซาบะนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่ผงกระเทียมนิดหน่อยค่ะ กระเทียมผง น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวจะเอาพริก ป่น พริกไทยป่นที่ผสมกับพริกเผ็ดใส่ลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะ
เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดหนึ่งในการผสมแป้งนะคะ เพื่อให้แป้งกรอบค่ะ เราจะค่อยๆผสมน้ำใส่ลงไปทีละนิดนะคะ อย่าเพิ่งใส่ลงไปมาก ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดค่ะ เพราะว่าถ้ามันเหลวเกินไปแล้วมันจะทำให้ไม่ติดตัวปลาค่ะ เมื่อผสมแป้งได้ที่แล้วเราก็จะเอาปลามาชุบนะคะ ก่อนที่เราจะชุบปลา ก่อนที่เราจะชุบแป้ง เราจะซับน้ำออกจากตัวปลาให้แห้งก่อนนะคะ ปลาซาบะเป็นปลาเนื้อนุ่ม เราต้องใส่แป้งเคลือบให้หนานิดหนึ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเละค่ะ จากนั้นก็นำลงไปทอดในน้ำมันร้อนปานกลางค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไฟร้อนนะคะ เดี๋ยวปลาข้างในจะไม่สุกค่ะ
ตอนนี้มันสุกแล้วเราจะเร่งไฟให้มันแรงอีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่มันจะได้รัดน้ำมันออกนะคะ ปลาของเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เร่งไฟให้มันกรอบค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ค่ะ ตกในน้ำ
พริกหนุ่มนี้ปิ๊กเอาย่าง เอาอบในเตาไมโครเวฟ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ
แป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เอามาปิ้งต่อค่ะ เพราะว่ามันจะได้หอมๆ
เราจะมาตำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ
ถ้าเราเอาใส่ไมโครเวฟอย่างเดียวมันไม่หอมค่ะ
ก็พริกที่เรา ปิ้งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ นี่ค่ะ พริกที่เราปิ้งสุกแล้วกระเทียมก็สุกนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟหรือว่าเอาปิ้งก็ได้ค่ะ หัวหอมค่ะ ก็ทำให้มันสุกก่อนนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะค่ะไม่ชอบหัวหอมก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แต่ว่าหัวหอมเวลาเราใส่แล้วมันจะทำให้มีรสหวานค่ะ มันจะอร่อย หวานธรรมชาติ
ขั้นตอนการตำนี้เราใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผงชูรสตามชอบนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาตามชอบค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็เอาพริกหนุ่มใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตำนะคะ ขออนุญาตถือขึ้นมา เพราะว่า แล้วก็จะเอาต้นหอมผักชีโรยหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่แคปปี้ทามแม่บ้านประยุกต์นะคะ ตอนนี้เราทำน้ำพริกหนุ่มเสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกหนุ่ม เราจะกินกับไข่ต้มแล้วก็ปลาทอดนะคะ ปลาซาบะทอดนะคะ แล้วก็แตงค่ะ แล้วก็ผักนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชิมน้ำพริกหนุ่มเนาะ น้ำพริกหนุ่มเผ็ดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หวานจากหัวหอมและกระเทียมนะคะ แล้วก็ปลานี่ก็จะกรอบค่ะ กรอบแล้วก็นุ่มนุ่มข้างในค่ะ แป้งกรอบนอกนุ่มในค่ะ เนื้อข้างในปลามันจะฉ่ำๆนะคะ